ทุกคนจำแบบนี้กันได้ไหม Punch Button Tower ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันก็ได้มี Punch Button Tower หนึ่ง Punch Button Tower สอง แล้วก็ Punch Button Tower สาม อันที่มาใหม่ล่าสุดนั่นคือ Punch Button Tower สามนั่นเอง แล้วคราวนี้เนี่ยพี่นิวเนี่ยก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ map Punch Button Tower ไป สาม คลิปด้วยกัน ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เราได้ทำไป คลิปที่สองคือคลิปนี้ที่เราแบบว่าเจอคนแปลกหน้า add มานั่นคือบ๊อบ ส่วนคลิปที่ สาม นั้นคือคลิปล่าสุดก็จะเป็นการเล่นใน map กระโดด Punch Button Tower สอง คือจะบอกว่าใน Punch Button Tower สองเนี่ยเราเนี่ยก็เริ่มรู้ความลับแล้วว่าบ๊อบเป็นใครอะไรยังไงทุกคนนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปเล่นใน Punch Button Tower สาม เราเนี่ยจะไปเจอความลับอะไรอีกหรือไม่เกี่ยวกับ map tower นี้ งั้นเราเนี่ยก็จะเข้าไปเล่นกันทุกคนนะ รู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีคนเข้าไปเล่นเท่าไหร่กับ map Punch Button Tower สาม เพราะว่าใน map นี้เนี่ยเหมือนกับว่าผู้พัฒนา map เนี่ยเพิ่งสร้างขึ้นมาเลยทุกคนนะ และในตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map Punch Button Tower สาม แล้ว ก็จะเห็นว่า Punch Button Tower สาม นี้รู้สึกว่า map กระโดดเขาสูงมากนะทุกคนนะ สีใน map กระโดดหอคอยนี่คือเป็นสีพาสเทลที่แบบว่าดูไม่น่ากลัวเลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่ฉากหน้า แต่คราวนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองหาความลับกัน เราจะยังไม่กระโดดขึ้นไปกัน เพราะว่านี่เลยเราสามารถเดินเข้าไปตรงนี้ได้ทุกคนนะ เหมือนใน Punch Button Tower หนึ่งเลยนี่ไงโดยการเดินเข้าไปตรงนี้ พอเราเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่า แล้วคราวนี้เนี่ยเราสามารถเดินมาตรงนี้ได้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเนี่ยจะสามารถ warp ไปอีกมิติหนึ่งได้หรือไม่ ถ้าเกิดตรงนี้มันเดินไปได้ แสดงว่าเรา warp ได้ เฮ้ยไม่ได้ทุกคน เหมือนกับว่าเมื่อกี้นี้เห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยสามารถเดินบนนี้ได้ทุกคนนะ นี่เพื่อนเรามาตรงนี้ใช่ปะเห็นเพื่อนเราเดินได้อะ เฮ้ย ตรงนี้เดินได้ เอ้าเปลี่ยนที่ทุกคนเปลี่ยนที่ เพราะว่าใน Punch Button Tower หนึ่งน่ะ ตรงนั้นน่ะเดินได้ แต่ว่าพอเป็น Punch Button Tower สามนี้ ตรงนี้เดินได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าถ้าเกิดเราเดินไปเลย นั่นไง แล้วเราเนี่ยก็มาเจอกับแบบว่าเจ้า Flower ก็มีหลายๆคนพิมพ์มาบอกว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันชื่อว่า Flower ทุกคนนะ หรือว่าเจ้าดอกไม้ คือจะบอกว่าไอ้ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่เราคุ้นตาทุกคนนะ เพราะว่าเป็นห้องที่เหมือนอยู่ใน Button Tower หนึ่งเลย แต่ว่ามันต่างกันตรงที่แบบว่าไอ้ตรงเจ้าดอกไม้เนี่ยเหมือนกับว่ามันมีเป็นคล้ายๆเล่นของอะทุกคนนะเนี่ยเหมือนกับว่ากำลังทำพิธีกรรมอะไรสักอย่าง แล้วตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามีหน้าผีนะอุ้ย เดี๋ยวนะทำไมใส่หน้ากากด้วยอะแล้วก็มีตรงนี้ทุกคนนี่ตรงนี้ก็มี คือตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่ามี เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คุ้นๆไหมเนี่ย รู้สึกว่าหมวกคุ้นๆนะทุกคน ใช่เลยจะบอกว่าหมวกที่เราเห็นนั้นเป็นของผู้พัฒนา map Pull Hair Tower ทุกคนจำ map Pull Hair Tower ได้ไหม ที่เป็น map กระโดดดึงผมอะแล้วบุคคลคนนี้เนี่ยเป็นผู้สร้าง map Pull Hair Tower และที่มั่นใจเลยคือนี่เลยเธอใส่โคบอกด้วยเห็นไหมเหมือนกับว่าขาด้วนข้างหนึ่งใช่เลยทุกคนหมวกลายเดียวกัน แล้วก็นี่เลยโครงกระดูกนี้ มีเหมือนกับว่าใส่โคบอกเหมือนเธอเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมผู้พัฒนา map Pull Hair Tower ถึงมาอยู่ในสภาพแบบนี้แล้วเนี่ย เอาแหละเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงเจ้าดอกไม้กันทุกคน รู้สึกว่ามันน่าจะมีความลับอะไรให้เราหาอีกแล้ว มันจะ jump scare ปะเนี่ย เอาเข้าไปกัน เฮ้ย เอาอีกแล้วบอกเลยว่าเราหาเรื่องนะทุกคนนะเหมือนกับว่าเราถูก warp มาอยู่อีกมิติหนึ่งแล้วแล้วเราก็เดินมาเจอป้ายตรงนี้อุ๊ยอะไรอะ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเข้ามาที่นี่เนี่ยคุณก็จะไม่มีทางออกไปได้เลยฮะจริงเหรอไหนดูซินี่ไงกด อุ๊ยจะบอกว่า <laughs> พอเราเข้ามาในตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเอ่อถ้าเกิดใครเล่นในคอมใช่ไหมอ่ะลองกดดูกดออกนะ เนี่ยมันไม่ยอมให้เรากดออกแล้วทุกคนนะแต่ว่าถ้าเกิดใครเล่นในมือถือเนี่ยก็ปัดหน้าจอทิ้งไปได้เลยนะเหมือนกับว่าเราเห็นเจ้าดอกไม้น่ะยืนตรงนู้นเห็นไหมทุกคนไกลๆนู่นน่ะอันนั้นน่ะคือเจ้าดอกไม้เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเดินไปใกล้ๆแล้วกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะใคร add อุ้ยใคร add มา มีคน add มาทุกคนเมื่อกี้มีคน add มาแต่เราไม่ได้รับเราไม่ได้กดยอมรับเมื่อกี้นี้แล้วคือหายไปแล้วอ้าวนั่นไงถ้าเกิดเราไม่กดยอมรับเพื่อนคนนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะถูกเตะออกทุกคนใช่เลยเนี่ยเราถูกเตะออกมาเลยเหมือนกับใน map Punch Button Tower หนึ่งเลยที่แบบว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไม่กดยอมรับบ๊อบเราก็ถูกเตะออกเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ใคร add เรามาซึ่งไม่ใช่บ๊อบตอนนี้ก็เข้ามาใน map ใหม่อีกรอบนึงอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปใหม่นะทุกคนเพราะว่าเหมือนกับว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยเราถูกเตะออกจาก map นะแล้วเราก็ warp มาตรงนี้แล้วไปเข้าไปกันใหม่ทุกคนปึ๊บ ก็เหมือนกับว่าพอเราเข้ามาในเนี้ยเราเนี่ยก็ต้องเดินไปหาตรงเจ้าดอกไม้ตรงนู้นทุกคนนะนี่เราต้องเดินไปหามันเหมือนกับว่าพอเราเดินไปใกล้มันเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็จะมีใครก็ไม่รู้เนี่ย add เรามานะอ่ะเดี๋ยวคอยดูเชื่อไหมว่าเดี๋ยวจะมีใคร add เรามาแต่คราวนี้เนี่ยเรานี่ไง นี่ไงทุกคน ใครเนี่ยอ่ะกดยอมรับไปเอ้า เอ้าเฮ้ยอ๋อตอนแรกนึกว่าหลุดไม่หลุดทุกคนนะเหมือนกับว่าเมื่อกี้นี้เรากดยอมรับเพื่อนแล้วใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามีข้อความเด้งขึ้นมาว่า error แต่ว่าเราก็ไม่ถูกเตะออกนะเดี๋ยวเราเนี่ยเดินไปหาเจ้าดอกไม้ใกล้ๆดีกว่านะอยากรู้ไงว่าถ้าเกิดเราเดินไปใกล้ๆอ่ะมันจะหายไปหรือเปล่าทุกคนซึ่งพอเราเดินไปใกล้ๆเนี่ยมันดูไม่เหมือนเจ้าดอกไม้เท่าไหร่นะเอ๊ะเพราะว่าลักษณะมันนั้นไม่ใช่ทุกคนนะนะลักษณะดูเหมือนไม่ใช่เจ้าดอกไม้เลยอ่ะ มันคืออะไรเอ้ยหาย นั่นไงพอเราเดินไปใกล้ๆมันหายไปเลยนี่ซึ่งตอนแรกน่ะมันยืนอยู่ตรงนี้แต่พอเราเดินไปใกล้ๆมัน warp หายไปเลยทุกคนนะจะสังเกตว่ามันมีเหมือนกับว่าเป็นลูกกลมๆแบบเนี้ยเต็มเลยทุกคนนะไม่ได้มีแค่อันเดียวมันสามารถเดินเข้าไปแตะได้หรือไม่ลองดูซิปึ๊บ อุ้ยเฮ้ยทุกคนจะบอกว่ามันหันตามมาด้วยนะหรือว่าเราหันตามมันสังเกตไหมว่าตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นแบบว่าลูกตาลูกตาแบบทรงพีระมิดน่ะจะบอกว่าพอเราเดินไปแตะเนี่ยมันก็ไม่เป็นอะไรนะแล้วมันก็หันตามเราเหมือนในลูกกลมๆเลยอะคือตอนนี้เนี่ยก็เดินมาทั่วนะทุกคนนะก็ยังไม่เจออะไรที่แบบว่าเป็นความลับเพิ่มเติมแต่คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองกระโดดขึ้นไปข้างบนดีกว่านะเผื่อแบบว่าเราเนี่ยจะไปเจออะไรดีๆหรือว่าจะไปเจอความลับนั่นเองนะเพราะว่าใน map กระโดด tower นี้มันแบบว่าชอบมีความลับซ่อนอยู่ใช่ไหมทุกคนนะรู้สึกว่าจุดแกล้งใน map Button Tower สามนี่คืออยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ยออกแนวแบบว่าอยู่สูงนะนี่ไงใกล้ถึงยังก็ยัง <laughs> บอกเลยว่าจุดแกล้งนี่คืออยู่สูงมากเลยอะแต่เหมือนกับว่าเออใกล้ถึงแล้วทุกคนนะนี่ไงถึงแล้วโอ้บอกเลยว่าจุดแกล้งนี่คือเหมือนใน map Punch Button Tower หนึ่ง Punch Button Tower สองเลยนะนี่แล้วก็มีป้ายข้อความเหมือนกันเลยว่าคุณเกลียดคนแกล้งหรือไม่ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่มีใครไง เราก็ไปได้เห็นไหมทุกคนเนี่ยมันจะเป็นการแกล้งแบบว่าใช้มือชกนั่นเองเห็นปะมันไม่มีใครแกล้งไงสงสัยว่าทุกคนเนี่ยไปหาความลับกันหมดงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองกระโดดขึ้นไปตรงเส้นชัยเองก็แล้วกันนะทุกคนนะเผื่อแบบว่าไอ้ตรงเส้นชัยเนี่ยมันแบบเออมีความลับอะไรซ่อนอยู่อย่างนี้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบบไปเส้นชัยให้ได้อืมตรงนี้มีความหนืดโอเคนี่เลยซึ่งเราก็ใกล้ถึงแล้วอย่างที่บอกนะว่าเวลาเรามาเล่น map กระโดด tower เนี่ยยังไงซะเราก็ต้องกระโดดไปตรงเส้นชัยให้ได้ต่อให้ใน map กระโดดนั้นยากแค่ไหนก็ตามแต่ว่ามันก็จะมีบาง map แหละที่เรากระโดดไม่ได้ <laughs> เฮ้ยจะบอกว่าใน map Punch Button Tower สามแอบยากนะทุกคนนะเหมือนกับว่า map กระโดดเนี่ยแอบยากนิดนึงแต่ก็แบบไม่ได้จนเกินไปอ่ะนี่เลยเราก็มาตรงนี้แหละปึ๊บพื้นหายพื้นหายพื้นหายโอเคอันนี้คืออะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าพื้นสีสีตรงนี้ นั่นไงหายเลยทุกคนนะเฮ้ยบอกเลยว่าแกล้งกันแบบแกล้งกันได้เยอะเลยเนี่ยถ้าเกิดแบบว่ามีเพื่อนมายืนตรงนี้ใช่ปะเห็นไหมสามารถแบบแกล้งเพื่อนได้เลยอ่ะก็อย่างที่บอกนะว่า Punch Button Tower สามเริ่มไม่ง่ายทุกคนนะบอกเลยว่าเออเริ่มไม่ง่ายแล้วนี่ไงคือแบบต้องใช้ความพยายามนี่ไงมาตรงนี้ได้ดีกว่าโอ้โห ดีเนี่ยที่มันให้เรากระโดดแค่ที่เดียวแล้วก็ตรงนี้เป็นไงอ๋อนี่ไง เอ้ยโอ้ยเลเซอร์สีแดงปึ๊บ เฮ้ยโหยอย่าดีอย่าดี อย่ามีเลเซอร์สีแดงเยอะได้เลยบอกแล้วว่าเลเซอร์สีแดงมันโดนครั้งเดียวมันตุยนี่โหเลเซอร์สีแดงเพียบเลยอะทำไมมันต้องมีเยอะขนาดนี้ด้วยโดดมาถูกไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะขอดูก่อนเอ๊ะเหมือนกับว่าเราต้องไต่ขึ้นไปปะใช่ทุกคนเราต้องไต่ขึ้นไปตรงนี้ปะโอเคมันให้เราไปไหมเนี่ยโอเคได้มาถูกต้องนี่ไงไต่ขึ้นมาวันนี้แล้วคราวนี้เราก็จะมาเจอเหมือนกับว่าเป็นเขาวงกตเล็กน้อยเราก็ต้องทำการหาทางออกซึ่งทางออกนั้นอยู่ตรงนี้แน่นอนออกแนวแบบอ่าใช่เลยทุกคนนี่เดินมาเจอทางออกแล้วใช่หรือไม่ไม่ใช่ทางเก่านะทางออกนะปึ๊บฮ่าใช่เลยแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้โอ้โหบอกเลยว่า Punch Button Tower สามเป็นอะไรแบบแบบสับแบบใหม่ทุกคนนะนี่ไงบอกเลยว่า Punch Button Tower หนึ่งกับสองเนี่ยไม่มีตรงนี้นะว้าวบอกเลยว่าเขาแบบทำดีเหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกนึกว่าแบบกระโดดจะเป็นแบบเดียวกันแต่ไม่ใช่ทุกคนนะแบบกระโดดคนละแบบอุ้ยตรงนี้มีแบบสะพานสมมติว่าถ้าเกิดเรามาแกล้งเพื่อนตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่จี๊ดมากทุกคนนะเนี่ยแกล้งกระโดดเหยียบสะพานใช่ปะแล้วพื้นก็จะหายแล้วด้านล่างนั้นน่ะก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นบ่อลาวาโอเคไปกันต่อเหมือนกับว่าตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะมันจะมีความลับอะไรอีกหรือไม่เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปลุ้นด้านบนกันนะทุกคนนะมาเลย <laughs> ฮ่าฮ่าเลเซอร์สีแดงมาอีกแล้วครับท่านโอ้เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์ <laughs> อุ้ยอย่าโดนนะไม่งั้นเราก็เราตุยต้องไปเริ่มใหม่นะข้อร้องข้อร้องว้าวโอเคโอ้โหเลเซอร์สีแดงยังไม่หมดอีกเราขึ้นมาบนยอดได้แล้ววู้แต่ว่าในระหว่างทางที่เรากระโดดขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่เจอความลับอะไรทุกคนนะอ่ะไปกันต่อฮึบ ว้าวออกแนวแบบออกแนวแบบ <laughs> บอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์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 ช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยเลเซอร์เลเอ้ เอ๊ะเอ๊ะโอ้ตื่นเต้นว้าวมันมันแคบจังนะพื้นที่โอ้ยพื้นที่มันแคบจังเลยว้าวอย่าโดนนะโดนทีเดียวตุยนะโอ้พักหายใจแป๊บหนึ่งใกล้แล้วทุกคนนะเลเซอร์ยังไม่หมดอืม ฮึบโอเคโอ้โหโชคดีหน่อยที่ตรงนี้มันไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่แต่พื้นหายฮึบ ฮึบว้าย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 โอเคโอ้ถึงแล้วทุกคนโอ้ยนี่ไงแล้วเราก็ได้รับเหรียญตราด้วยเห็นไหมนี่และในตอนนี้เราก็ถึงเส้นชัยของ Punch Button Tower สามเป็นที่เรียบร้อยถามว่ามีความลับอะไรเพิ่มเติมไหมก็ยังไม่เจอความลับเพิ่มเติมนะทุกคนนะแต่จะบอกว่าไอ้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยไม่ใช่ของรางวัลหรอกมันจะเป็นให้เราซื้อนี่แหละ <laughs> เราต้องซื้ออะทุกคนคิดดูดิไปเลเซอร์ก็ไม่ฟรีโอ้โหไม่มีอะไรฟรีเลยทุกคนนะสรุปแล้วไม่มีของรางวัลเลยเพราะว่ามือตบเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไงทุกคนจะบอกว่ามือตบไม่ได้อยู่ตรงเส้นชัยไงแต่คราวนี้เนี่ยเราก็ยังไขความลับไม่ได้ว่า Punch Button Tower สามมันต้องการสื่ออะไรเดี๋ยวจะให้ดูว่าใคร add เรามานี่เลยบุคคลคนนี้คือคนที่ add เรามาพอเราเนี่ยเข้าไปมิติของเจ้าดอกไม้ไม่มีชื่อทุกคนไม่มีชื่อแต่ว่าเป็นเครื่องหมาย question mark แล้วดูจากรูปดิรูปคือแบบว่าไม่รู้เลยว่าเป็นตัวอะไรนะแต่รู้ว่าไม่น่าใช่คนหรือเปล่าอีกปริศนาหนึ่งก็คือนี่เลยผู้พัฒนา map พูแฮ tower ทำไมถึงมาอยู่ในสภาพแบบนี้หรือว่าผู้พัฒนา map ไม่ถูกกันหรือเปล่า <laughs> ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่คิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ map กระโดดนี่แหละถ้าเกิดใครรู้ว่าบุคคลคนนี้เป็นใครก็คอมเมนต์บอกด้วยนะทุกคนนะบางทีอันนั้นน่ะน่าจะเป็นคนที่ add เรามาหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมพอเราเดินไปใกล้มันจะหายไปเห็นไหมทุกคนหายไปเลยแต่ว่าถ้าเกิดมีความลับอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้กับทุกคนได้ดูกัน